เฮ้ยอะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้เพิ่งจะแบบเอาเท้าแตะป้ายเลยอะ เหมือนรู้เวลา อันนี้2 แถวครึ่งว่ะ ขอโทษค่ะ
ถึงแล้ว เจ็ดท่านครับ2 คน
ทางขึ้นเขาด้วย อันนี้วงเวียน โอ้ ถึงแล้ว
ก็เรามาลงตรงสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นป่าตอง bus station ที่จอดรถสีฟ้าๆเนี่ย ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้ๆวงเวียนเอาว่าดี
ทำพิธีเหยียบทรายก่อน เหยียบทรายครั้งสุดท้ายคือที่ไหน โอ้โห ฟ้ามืดครึ้มมาก ตอนนี้ประมาณ 10 โมง ตรงนั้นเป็นทิศเหนือของหาดป่าตอง จีก็เดินตรงมาทางใต้ ในแผนที่มันเขียนว่ามีจุดชมวิวอยู่ตรงโน้น ก็อยากไปพิสูจน์ดูสิว่ามันมีจริงไหม ถ้ามันไม่สวยเราก็เดินกลับ มาถึงแล้ว และนี่ก็คือจุดชมวิว โอ้มีที่นั่งเหมาะแก่การเป็นจุดชมวิวจริงๆซะด้วย แต่ทำไมมันดูดำๆ โอ้เหมือนในต่างประเทศเลยเนอะ มีที่นั่ง ตรงนี้ใช่ไหมที่มีสึนามิอ่ะ ไม่รู้ปีอะไรเนาะ
น่าจะ20 ปีแหละ
โอ้นานแล้วไม่เป็นไร
ตอนนั้นบังเอิญนะมีนายกที่ดีหมายถึงว่าที่แก้ปัญหาตรงนี้ได้เร็วไงไม่งั้นคงไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
Warning Warning ระวังแผ่นสีเหลืองตามแนวพวกนี้ ขนาดคนนั่งขายปลาเขาบอกว่าเดินทุกวันก็โดนทุกวันหลายทีละ
นี่
เนี่ยเลอะเห็นปะเวลาเดินแล้วมันก็จะมีแบบน้ำกระเด็นออกมาปุ๊บปุ๊บเหมือนเป็นกับดักอ่ะ
เขาบอกว่าเอามันเอาไว้ปิดท่อแล้วมันก็ทำไม่เรียบร้อยไม่ยอมทำให้มันแน่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเดินสายไฟหรือเปล่า ดูดิไม่มีสายไฟเลยอ่ะ
ก็ดีแต่ว่าทำไมแผ่นพวกนี้ทำไมติดเรียบร้อยได้อะแสดงว่ามีบางแผ่นไม่เรียบร้อยไม่
มันต้องซ่อม คือมันต้องมีการบำรุงรักษา ก็ดีนะ แต่ว่าบำรุงรักษานิดนึง วันนี้มาเที่ยวป่าตอง เราจะต้องกินร้านอาหารหรูหรา ที่ 7-Eleven
เซเว่นอีเลฟเว่น ยำมาม่าสโมกกี้ไบท์
อันนี้45 อันนี้ ไข่ข้นพะแนง59 บาทโอ้ยแต่ร้อนมากเลย เขาทำคนเดียวด้วยนะ ครัวปิดเดียวด้วยนะ วันนี้มากินอาหารไกลมาก โอ้ยอร่อยว่ะ เยอะด้วยนะ อร่อยด้วยอ่ะ อันนี้วิว <laughs> เห็นวิวไหม ข้างนอกฝนตก เอ๊ะทำไมเซเว่นเขาราคาไม่ up อ่ะ
เซเว่นราคาไม่ up ไปของไง
อ้าวก็นี่มันสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่หรอ ปกติมันต้อง up ไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ราคาก็ไม่ได้ up นะ เหมือนราคาปกติอ่ะ
อ๋อ เออราคาก็ไม่ได้แพงมากเมื่อก่อนนึกถึงเซเว่นก็จะนึกถึงจะมาซื้อขนมปัง
ยุคไหนวะเนี่ย
<laughs> มีพิซซ่าด้วยนะมีหลายอย่าง
ครัวเล็กมาก แต่ทำได้ทุกอย่าง
เออที่โฆษณา
แล้วเดี๋ยวได้กินไหมเนี่ยคนอยู่นั่นแหละ อีกหน่อยคงจะแบบมีครัวแล้วให้คนมาทำเองไหม
อืมนี่ก็กึ่งทำเองเนี่ยเอานี่มาคลุกเอง
อันนี้60 บาท มัทฉะลาเต้ มัทฉะเข้มข้น ดูดไม่ขึ้น
คนจะดูดไม่ขึ้นเลย มันไม่มีอะไรนะที่กด Slurpee อ่ะ
กินอะไรร้อนๆมันก็อร่อยเนอะว่าไหม
อืม อร่อยดี แต่นี่อร่อยกว่า
เอาที่สบายใจ อร่อยมาก มันมีทั้งหมู ก็ไส้กรอก อันนี้มีหมูกับไข่ เป็นบรรยากาศที่แปลกประหลาดมาก ถือร่ม <laughs> เดินชายหาด เพราะว่าฝนมันตกปล่อยๆ มีเตียงชายหาด
แต่ว่าตอนเย็นจะมีลูกค้าเยอะเหรอ วางรอไว้ก่อน
ก็คงงั้น แต่ฝนตกคงไม่มีลูกค้าหรอกมั้ง ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆเนี่ยมันเหมือนมีละอองน้ำแบบว่าพัดมาอยู่ตลอดเวลาเลยอะตรงนั้นอะ มือขวาถือกล้องมือซ้ายถือร่ม มือขวาถือร่ม มือซ้ายถือน้ำและของ <laughs> เป็นการเดินชายหาดที่แปลกประหลาดมาก ดูต้นไม้ดิ เขาเรียกโกงกางไหม เป็นรากฝอยๆ ดูดิ ปูเสื่อนอนได้เลยนะ มีเจ้าของไหม ทำไมมีรากอยู่ข้างบน นี่รากมันนะเนี่ย
เยอะเพราะอะไร
แล้วรากมันอยู่ข้างบนแล้วมันจะดูดยังไง ดูดน้ำยังไง ตรงนี้ก็เดินมาถึงส่วนกลางๆของหาดป่าตอง มี เก้าอี้ชายหาด ไม่ค่ะ
Jet ski balase le.
ไม่ค่ะ
One for me, discount for you.
เจตสกี คนเดียว1,500 สองคน2,000 หน้าอย่างนี้คือจะขี่เจตสกีได้อะ <laughs> หน้าไม่ให้เลย แต่จี้ชอบที่โครเอเชียนะ โครเอเชียเนี่ยเขาจะมีที่ล้างตัว แล้วก็มีห้องน้ำให้ทุกที่เลยนะ แล้วก็มีทำทางเดินอะ ให้เดินสะดวกอะ แต่ว่ามันเขาเสียเปรียบแค่อย่างเดียวคือเขาไม่ได้มีหาดทรายแบบสวยๆแบบเรา เขามีแต่ก้อนหิน แต่เขาทำดีมาก เตรียมตัววันนี้เราจะไป Patong Beach กัน
ออกจากบ้านกัน
โอ้โหทำไมเร็วอย่างเงี้ย
เจอ ชายหาด
ถึงแล้วเหรอ
ออกมาอีกโลกนึงเลย
ไม่มีร่มด้วยอ่ะ <laughs> ไม่เท่เลยอ่ะ ฝนตกแดดออกนะที่เนี่ยนะ
ใหญ่มากจนไม่ค่อยแกว่งเลย
โอ้ถือร่มเล่นชิงช้า <laughs> กำลังหาที่นั่งอยู่ เจอใต้ร่มไม้ตรงนั้นนะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอ่ะมีใครเป็นเจ้าของไหมโอ้ยทำเลดีมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยได้ไหม ป้ายห้ามสูบบุหรี่ไม่ใช่ว่าป้ายห้ามนอน เฮ้ยได้เลยได้เลยตรงเนี้ยปูเลยจ้า ต้องกังวลไหมว่าเป็นพื้นที่ของหน้าโรงแรมเขาอะไรอย่างเงี้ยกางปูได้เลยใช่ไหม set up เรียบร้อยนอนได้ค่ะ ห้ามเอาเท้าเหยียบเข้าไปไงพอดีไหม ตรงนี้ก็มีที่ให้ปูเสื่อนอนเยอะนะเนี่ย โหดีจังเลย ไม่ได้มีแต่เตียงผ้าใบนะ ตรงนั้นก็ยาวไปถึงตรงโน้นเลย ดีมากอ่ะ ดีนะเนี่ยที่มีเว้นที่ว่างเอาไว้ให้แบบว่านอนแต่ไม่รู้ว่าตอน high season นี้คือ สงสัยจะเต็มชายหาดนี้หมดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะพาลงไปเดิน สำรวจก่อนที่จะเปลี่ยนชุด โอ้โอ้ โอ้โห น้ำใสเจ๋ว อ้าวน้ำเย็น โหแต่คลื่นลมแรงมากอ่ะ คลื่นแรงมากโอ้ยฮ่าฮ่าเปียกเปียก เปียกอ่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอย่าเพิ่งซัดดิโหดูดิมันคลื่นลมแรงมากอ่ะ เดินแค่ตรงนี้เองนะมันเปียกได้ไงวะ ชายหาดอยู่ตรงนี้ และที่นอนของเราก็คืออยู่ตรงนี้ ที่นอนเกยตื้นอยู่ตรงนั้นก็คือ ออบออบ ออบออบ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไม่ใช่เตรียมนอน ไปทดสอบว่าเป็นน้ำทะเลของจริงไหมเพราะว่า ไปที่ไหนถ้าเจอน้ำทะเลเราจะต้องไปพิสูจน์ ว่ามันเค็มไหม จริงๆไปได้แค่นี้แหละไปไหนได้ไม่ไกลหรอก โอ้คลื่นทะเลใหญ่มากอ่ะ ดูดิอ้าว โอ้คลื่นยักษ์โอ้ย โอ้ยคลื่นอ้าวคลื่นนี้ใหญ่สุดๆไม่กล้าเอากล้องลงน้ำเยอะมันแก่แล้ว มันไม่ใสมันไม่ใช่ว่าเน่านะแต่แค่ว่ามันมีลมไงแล้วมันทำให้ทรายมันโหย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ก่อน เค็มของจริงเป็นของแท้แน่นอนไปไหนได้ไม่ไกลได้แค่นี้ กลัวกล้องเจ๊ง กล้องมันกันน้ำนะแต่ว่ากลัวกล้องเจ๊งต้องเก็บไว้ใช้อีกนานกล้องนี้ใช้มาประมาณ4 ปีได้แล้วมั้งเคยลงน้ำอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่กล้าลงอีกเลยช่วงนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแดดอ่อนๆแล้วก็มีฝนนิดๆแต่ตอนนี้ฝนมันหยุดตกก็เลยลงมาเล่นน้ำเก็บกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยน้ำลึกๆหน่อย เอา <laughs> คาดไปเลยเหรอ คลื่นลมแรงใช้ได้เลยอ่ะไปเล่นโต้คลื่นตรงนั้นน่ะสนุกมากคลื่นแรงอ่ะคนว่ายอ่ะชอบเพราะว่าเล่นโต้คลื่นไงถ้าเกิดว่าคลื่นลมสงบก็ดีเหมือนกันคือมันดีคนละแบบอ่ะไม่ว่าจะคลื่นแรงหรือว่าคลื่นสงบคนก็ชอบ
อ๋อ อ๋อแล้วมันมี ก้อนกรวดเยอะไหม
ไม่มีเลย
อ๋อ
ทรายแบบว่าละเอียดมากอ่ะ ไม่มีก้อนกรวดไม่มีตะไคร่ไม่มีหินไม่มีอะไรเลยอ่ะละเอียดซะจนเหมือนมีคนเอาทรายมาโรยอ่ะ
อ๋อ เออ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ที่ทะเลเมืองไทยเนี่ยนะ มันสวยทุกอย่างเลยเชื่อไหมแต่ว่ามันมีอยู่สิ่งเดียวที่บางทีมันก็ทำให้ annoy อ่ะ
เรียกโดยรวมแล้วว่าแอนนอย
คือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเขาทำมาค้าขายก็ถูกแล้วเพียงแต่ว่ามันบ่อยซะจนแบบว่าทุกเนี่ยไปตรงนั้นหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็เหมือนเขาเว้นระยะห่างประมาณ100 เมตรอะแล้วก็เดินไปเอานี้ไหมนวดไหมทาตัวไหมผ้าไหม
เดี๋ยวร้อยคนขายแต่ละคนใช่ไหม
คนขายแต่ละคนไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของก็จะแบบเหมือนมีปลาฉลามวนๆอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย
คือ
ไม่ค่ะ
ราคาคนไทยกับฝรั่งไม่เหมือนกันนะคะพี่
ไม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็บอกว่าราคาคนไทยกับคนฝรั่งไม่เหมือนกันนะคะไม่คือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดไงทำมาหาเลี้ยงชีพของเขาเพียงแต่ว่าบางทีเราก็อยากหาความสงบใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการอ่ะอุ๊ยหิวน้ำจังเลยอุ๊ยเราอยากได้ผ้าปูพื้นจังเลยเราอยากได้นู่นได้เนี่ยเราก็จะเดินไปหาเองไงเหมือนมีบูธอ่ะแล้วเราก็เดินไปหาเขาเองอย่างเงี้ยโอเคนะมีบูธหรืออะไรวางเป็นระยะระยะก็ได้แล้วให้คนซื้ออ่ะเขาเดินไปหาเองแต่ถ้าเกิดว่ามาเชื้อเชิญเชิญชวนอะไรเงี้ยบางทีเรากำลังคุยกันอยู่เรากำลังหลับอยู่เรากำลังนั่งสบายๆแบบคิดนู่นคิดนี่ ทุกๆ5 นาที10 นาทีก็จะมีคนเดินมาถามอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละทุกๆ2 ถึง 3 นาทีเลย ถี่ถี่มาก
<laughs> เฮ้ยมาละมาอีกแล้วข้างหลัง
ไปแล้ว
อ่ะ
ไม่ใช่ห้าแล้วสักทุก2 นาที10 กว่าคนละ10 กว่ารอบละ
อันนี้เขามีเซนส์ไม่เขามีเซนส์
ไม่มีการ พอมาแล้วมาแล้ว
เอาเหรอมีมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมีอยู่คนหนึ่งจะมาเดินมาขายผ้าปูซึ่งมันเหมือนกับของที่เรามีเลยมาปุ๊บเขาก็พูดเลยทั้งที่ของเรามีอยู่แล้วใช่ไหมเราจะไปเอาได้ยังไงอ่ะเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนมันเหนื่อยอ่ะแต่เขาก็ยอมเหนื่อย
คือว่าคนเล็กคนน้อยอะเขาไม่มีปัญญาเช่าที่ไง มันต้องเสียค่าเช่าหมดเลยไงเหมือนทางการอ่ะจะต้องตั้งบูธให้เขาขาย เป็นเรื่องเป็นราว
คือไม่ใช่ว่าไม่เคยทำอะไรที่มันต้องใช้แรงงานเยอะๆมาก่อนนะเคยสมัยที่เอาเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆอ่ะวันๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หัวเท่าไหร่ก็ใช้แต่เนี่ยแหละตะลอนตะลอนไปทั้งวันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอู้มันเหนื่อยมากมันไม่ใช่แบบนั้นเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะมันต้อง
เนี่ยขายแว่นอย่างเงี้ย
<laughs> มันตกมาแบบนี้เดี๋ยวมีใครโยนมาจากบนรั้ว
เอ้ยเดี๋ยว แสดงว่ามันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อไม่ครับ
ไม่ค่ะมันตกมาแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรแทะแทะลงมาแน่ๆแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นเม็ดเชื่อปะอันนี้มันเป็นแค่เศษไง
ฮะ อ๋อมีหน้า
แล้วต่อไปมันจะเป็นเม็ด เจอตัวการแล้ว เจ้านี่เอง แหมอร่อยเชียวนี่นี่นี่ลูกอ่ะโหกินมุมมามากอ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นเม็ดลงมาเชื่อป่ะ เนี่ยดูโอ้ยโคตรมุมมามเลยอ่ะ และนี่คือผลงานมันกินเสร็จแล้วมันก็ทิ้งลงมา เป็นแบบนี้เนี่ยยังมีน้ำลายมันสดๆเลย โหมันแท้เก่งมากอ่ะเอ้ยมันไม่มีเม็ดว่ะอันเนี้ยออฟ แล้วอันที่มันมีเม็ดนะมันจะกลายเป็นแบบไหนรู้ป่ะนี่อันที่มีเม็ดมันจะกลายเป็นแบบนี้นี่ มันจะขยายพันธุ์ขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยดึงไม่ออกเนี่ย เราจะมาเรียนรู้การสืบพันธุ์เพื่อการศึกษา โอ้ยมันลึกมากอะ่ะทำไมมันลงไปลึกขนาดนั้นน่ะ แสดงว่ามันนานมากแล้วนะเนี่ยมันลึกมากอะ่ะ อ่ะเอาไป มันจะลึกไปไหนเนี่ย อุ้ยเนี่ยขุดไปลึกมากเลยนะมันยังไม่เจอเม็ดมันเลยอะ่ะโอ้ยลึกมากอะ่ะขี้เกียจขุดว่ะ โตต่อไปนะลูก โตต่อไปขี้เกียจขุดละและนี่ก็คือผลงานของเจ้ากระรอก มันก็กระจัดกระจายแบบนี้เต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้ วงจรถัดไปก็คือพวกนกพวกนี้ เนี่ยนกเต็มเลยเห็นปะมันมาล้อมรอบตัวเราเต็มไปหมดเลยอ่ะมันมารอกินไอเศษพวกนี้ล่ะ แล้วเดี๋ยวดูนะ เอาไป อ้าวไม่กินเว้ย ไม่ต้องอายหรอก ไม่เอามันสั่นหัวว่าไม่เอาอ่ะ อะไร ไปแค่เอาเท้าจุ่มน้ำเนี่ยนะ เสียทีมาทะเล ไปทำอะไรอะเมื่อกี้เหมือนเอาอะไรไปแตะน้ำ
<laughs> ไปล้างขาเฉย
<laughs> ล้างทำไมเดี๋ยวก็ต้องเลอะ โอ้นี่เขามีตกแต่งให้นั่งเล่นด้วยนะ เมื่อกี้ไปว่าเขาไม่มีห้องน้ำนี่ไงห้องน้ำมี shower ด้วย เฮ้ยเขาตกแต่งน่ารักเนอะสงสัยเขาเอาไอ้ windsurf อันนี้มาที่มันเสียแล้วมาตกแต่งเนอะ เดินจากตรงนั้นมาตรงนี้ก็จะเจอลานกว้าง ที่นี่นะมีที่ให้เดินเยอะแยะเลยหาดก็กว้างมาก พระพุทธมหาอุณวนาคปฏิมากร ไม่รู้ว่าจำนวนคนแบบนี้ณตอนนี้วันที่2กันยายน65คนเยอะไหมลักษณะแบบนี้ถือว่าเยอะไหมในความคิดของจีคือไม่เยอะเลยมันเป็นวันศุกร์นะเป็นวันธรรมดาไม่ใช่เสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงนี้มันก็จะฝนตกสลับแดดออกบางทีก็ฝนตกแดดออกอะตกด้วยแดดออกด้วย คลื่นลมแรงคนอาจจะมาตอนช่วงธันวามกรากุมภาเราอาจจะอยู่ที่นี่ได้แค่ถึงตุลาเท่านั้น จีว่าดีนะเขามีเนี่ยที่ให้เดินอย่างเงี้ยคือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็เลยรู้สึกว่าโล่งๆแต่จีไม่รู้ว่าตอนที่คนเยอะๆมันจะเป็นยังไงไงมันเดินทางใกล้ด้วยแหละสักประมาณ25นาทีถึง30นาทีจากตัวเมืองภูเก็ตมาที่หาดป่าตอง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งหาดฝั่งนี้เป็นฝั่งขายของเสื้อผ้าอ๋อที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสมูทตี้
เออเนาะคือมูตี้ดีกว่า
อยากได้น้ำมันน่ะ ตรงนั้นคือศูนย์อาหารโลมาไม่ใช่อาหารให้โลมานะเป็น food court เป็นร้านอาหารน่ะ ไม่ใช่เป็น food court แบบในห้างนะ อุ๊ยอุ๊ย อันนี้เขาเปิดกลางคืนหรือเปล่าหรือว่าเขาปิดถาวร
ก็เป็น
อันนี้ภาษารัสเซียเขาอ่านออกด้วยแหละ มังโก้ สมูทตี้60 บาท ก็มีร้านอาหารแบบตามสั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินตรงไปเพื่อที่จะเข้าซอยตรงนี้แล้วก็เข้าเซ็นทรัล ราคาถือว่ามาตรฐานของที่นี่ ก็คือน้ำปั่นประมาณ60แล้วก็อาหารจานๆก็ประมาณ100บวกลบนิดนึง นี่ไงสึนามิ ตอนปี47ปีนี้ปี65
ก็18 ปีเกือบ18
โอ้ย
ปีก่อน
เกือบ20 ปีแล้วเนาะแต่ว่าการมีสึนามิเหมือนกับว่าเขาพัฒนาในเรื่องของไอ้ทางกั้นอะไรของเขาไม่รู้อะ
เออ
แล้วก็มีทางหนีสึนามิด้วยนะ เขาทำสวยนะ
ให้มีอะไรมากวาดล้างไปก่อนปุ๊บถึงจะได้มีโอกาสปรับปรุง
มาเที่ยวป่าตองนะ สำหรับจีนะ <laughs> สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือทะเลนั่นแหละส่วนเรื่องร้านค้านี่มันไม่ใช่เป็นสินค้าสำหรับคนไทยนะ ใครเคยมาแถวนี้บ้างหาดป่าตองตอนนี้เวลาประมาณ2 โมงกว่าวันศุกร์ คิดว่าคนระดับนี้เป็นยังไง เยอะหรือน้อยเขาคงมาตอนกลางคืนเนอะดึกๆอ่ะ นี่ไง
มีป้ายเข้า
ป่าตองบีช เข้าทางนี้ได้ไหม นี่เดินทะลุเข้าไปตรงหาด ไม่แน่ใจว่าตอนกลางคืนตรงนี้เขาจะปิดถนนให้เป็นคนเดินหรือเปล่านะ วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย มันมีร้านอาหารเต็มเลยอ่ะ เขาเปิดกลางคืนมั้ง อันนี้อะไรอ่ะเขาโฆษณา boxing อ่ะไปชมมวยไงแต่ที่ดูมวยไม่ได้ว่ะสงสารเขา เมื่อก่อนตอนเด็กที่ชอบดูมวยปล้ำมากเลยนะดูเสร็จปุ๊บแล้วก็สงสารสงสารเสร็จปุ๊บแล้วก็ดู <laughs> มันโคตรซาดิสเลยอ่ะมวยปล้ำอ่ะเคยดูปะ
เคยดูแป๊บหนึ่งแล้วก็ไม่อยากดู
อันนี้ยังไม่ซาดิสเคยดูแป๊บหนึ่งแล้วไม่อยากดูแต่จีคือไม่อยากดูแต่ว่าก็ดู บังลา
อ๋อนี่เหรอคือถนนบางกา
Walking Street แสดงว่าตอนกลางคืนหรือวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้จีมั่วไปเรื่อยเลยเนี่ย เราเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยนะเราจะมาแบบเอาความจริงโอ้ยเดินมาที่นี่โอ้ยเดี๋ยว search ซิเขามีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเรามาเราก็ต้องใช้เขาเรียกอะไร common sense ไว้ก่อนก็เดาเดาเดาเอาไปเรื่อยแล้วอยากรู้จริงๆเราค่อยไป search ใน Google เอาก็ได้ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง เราก็เดาไว้ก่อนพอเราเดาเสร็จปุ๊บแล้วเราผิดไงแล้วเราไปรู้ทีหลังเราก็จะจำได้ง่ายกว่า เห็นอะไรเราก็เดาเดาเอาไว้ก่อนจินตนาการเอาไว้ก่อนแล้วพอมาเห็นจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องนึงไงเราก็จะจำได้มากกว่าที่จะมาค้นหามันทุกอย่างเดินไปก็ค้นหาไป มันไม่จำเป็นไง เชื่อไหมถ้าไม่บอกว่าที่นี่ที่ไหนที่จะนึกว่าเป็นพัทยาว่ะ
อ่ะ
<laughs> แต่ว่าหลับตามาปล่อยอ่ะที่จะนึกถึงพัทยาทันที
เอาแต่นั้นถนนแคบกว่านะ
หรอ
ที่เดินไปท่าเรือบาหลีไฮใช่ไหมซอย
อันนั้นแคบกว่าใช่ไหม
เออ
อันนี้กว้างกว่านะ
ใช่แต่ว่าเหมือนกัน
แต่ว่าลักษณะมีผับบาร์ขายของอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับที่พัทยา
อุ้ยขนาดตอนนั้นไปที่ปายยังมีอยู่ซอยหนึ่งที่เป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวเราก็จะ รอรถแถวนี้ แสดงว่าร้านนี้เคบับขายดีมากเนื้อก้อนใหญ่มากอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันใหญ่กว่าที่ตุรกีนะเนี่ย
ใหญ่
ใหญ่มากอ่ะเมื่อกี้เดินจากตรงนู้นใช่ไหมทะลุมาตรงนี้ แล้วก็เจอชายหาดแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอรถแถวๆนี้แหละ ถ้าไปข้ามถนนตรงนั้น จากป้ายตรงนั้นป่าตองบีชตรงนั้นอะ ที่ขายเคบับก้อนใหญ่ๆอะ แล้วก็มา ยืนรอรถเมล์ตรงนี้ ที่ป้ายนี้ มาแล้วเขาจะจอดตรงไหน สีฟ้าๆนี่ โอ้พึงคนขึ้นกันเต็มเลย